สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับป้ารุณ ป้ารุณพาเพลินค่ะ มื้อนี้ป้าบ่ได้ออกไปไสค่ะ เพราะว่าทางด้านน้องนางหางเครื่องเฮาได้มาสั่งเฮ็ดชุดกับป้ารุณค่ะ ก็เลย ว่าสิเฮ็ดงานอยู่บ้านค่ะบ่ได้ออกไปถ่ายคลิปนอกบ้าน ป้าก็เลยถือโอกาส มาถ่ายในบ้านเลยให้เบิ่งเลยค่ะเรือนรกรกค่ะเรือนป้ารุณรกเพราะว่า ค่ะ ส่วนมากจะมีแต่ผ้าล่ะค่ะ เพราะว่าห้องเฮ็ดงานเนาะ ค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ ทีมน้องนางหางเครื่องได้ นี่จ้ะมาสั่ง ชุดสีเงินว่าซั่นค่ะ สีเงิน แต่ว่าจะเป็นผ้าเหลื่อมนะคะผ้าเหลื่อม ผ้าสีเงินค่ะ จะเป็นผ้าเหลื่อมผ้าเกล็ดค่ะ เพราะว่าเพิ่นว่าอยากได้ใส่ทันสงกรานต์ว่าซั่นค่ะ ป้ารุณก็สิเร่งเฮ็ดให้เพราะว่ามื้อนี้ก็ตกเข้าไปประมาณวันที่วันที่สิบแล้วเนาะค่ะมันสิใส่ประมาณวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าซั่นเพิ่นว่ามีงานต่อกันว่าซั่นค่ะ ป้ารุณก็เลยบ่ได้ไปไสเลยก็สิมาเฮ็ดชุดเฮ็ดหยังให้น้องนางให้ทันใส่ค่ะ เพราะว่า ชุดนักร้องชุดหางเครื่องเราต้องตัดให้เร็วให้ทันเวลาค่ะ เพราะว่าเพิ่นมีงาน เพิ่นก็สิอยากใส่ชุดใหม่โชว์เรื่อยๆน่ะค่ะ เพราะว่า ตามช่วงเทศกาลเนาะค่ะ ถามมาเบิ่งค่ะว่าว่าป้ารุณสิตัดชุดออกมาแบบใด สาวหางเครื่องว่าเอาแบบซิ่งๆเลยเด้อป้ารุณว่าซั่นเพราะว่าเพิ่นสั่งมา ไอ้สองชุดว่าซั่นค่ะ เพราะว่าเพิ่นสั่งเพิ่มตัดเพิ่มตัดแบบว่าเพิ่นมีแล้วประมาณสี่ชุดแล้ว แต่ว่าเพิ่นอยากได้เพิ่มอีกสองค่ะ ป้ารุณก็เลยสิเร่งเฮ็ดให้ค่ะ เพราะว่า สิซิ่งสิงามสิจับส่ำใด จั่งค่ะมาเบิ่งตอนป้ารุณเฮ็ดแล้วเด้อจ้าเด้อเพราะว่า ป้าก็อยู่ผู้เดียวเนาะบ่มีไผจับกล้องให้ป้าก็อาจสิ ถ่ายสั้นๆแหน่ค่ะก็สิอาจสิเป็นภาพแบบเวียนหัวเวียนหัวแหน่ก็ อดสาเบิ่งป้ารุณแหน่เด้อค่ะเด้อให้กำลังใจป้ารุณนำแหน่ค่ะ เดี๋ยวป้าจะเริ่มลงมือค่ะ เพราะว่า ใกล้ๆเสร็จเดี๋ยวป้าสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งแล้วก็ ตอนที่แบบว่าประดับเพชรแล้ว ก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งค่ะ ถ้ามาชมกันค่ะ จ้าหลังจากที่ป้าตัดออกมาแล้วมันก็สิเป็นประมาณนี้เนาะอันนี้ออกจากเอวใหญ่แน่จักหน่อยเนาะ เอวเท่าไหร่หางเครื่องเอวสามสิบสอง <laughs> เอวสามสิบสองหั่นค่ะแต่ว่าก็อยากเอวใหญ่อยู่ แต่ว่าตัวอยู่ในหุ่นนี่ก็ประมาณเอวยี่สิบหกค่ะพอดีนี่จ้า หน้าตาชุดของป้ารุณออกมาประมาณนี้ จะเป็นสีเงินออกในแนวเซ็กซี่จังน้อยค่ะ เพราะว่าเพิ่น เอาออก สไตล์โคโยตี้ค่ะ ทางด้านนี้ เขาจะใส่เป็นอันนี้เนาะเป็น ยกทรง มาประดับเอาส่วนมากสิสิสิเป็นยกทรงหลายกว่าค่ะ เพราะว่า ป้ากำลังสิประดับ เพราะว่าเขาก็สิใส่เพชรใส่หยังขึ้นมาให้มันเหลื่อมงามกว่าเก่านะค่ะ เพราะว่ากางเกงเขานี่เขาก็สิได้ติดเพชรติดหยังขึ้นมา ป้ารุณก็แฮงเปื้อนเปื้อน
อืม
<laughs> ปีนี้สิสำบายอยู่หรอกค่ะช่วงเทศกาลนี่
ช่วงโควิด
ก็สิย้านแม่นปีนี้แม่นชุดสุดท้ายอยู่คือค่ะเพราะว่ามัน
<laughs>
มันก็งานมันก็ระงับไปเบิดแล้วเนาะ เพราะว่าแต่ว่าป้ารุณก็ยัง คาใจอยู่ดอกว่าเฮ็ดแล้วเพิ่นสิมามาเอาบ่นอนนะ <laughs> เพราะว่างานส่วนมากก็ยกเลิกเบิดแล้วเนาะ เพราะว่า ป้าก็สิลงพวก จังใดล่ะนี่ล่ะเพชร
เพชรติดเพชร
ส่วนมากสิเป็นเพชรเพชรปลอมล่ะจ้ะ เป็นอีหยังก็เขาเพิ่นเอิ้นอีหยังก็ฮึ คริสตัลบ่ แต่ว่าซุมื้อนี้สิบ่เป็นคริสตัลแบบ นี่เนาะ สิเป็นประมาณนี้จ้ะ คริสตัลส่วนเดี๋ยวนี้มันสิ มันสิเป็นของปลอมมันสิใช้บ่ได้โดนปานใด
ค่ะ
เพราะว่ามันก็สิประหยัดต้นทุนลงนำ เพราะว่า หางเครื่องเฮาก็ ใส่แป๊บเดียวค่ะเพราะว่าคน
คนคนบ่เบิ่งชุดบ่ซ้ำกันเนาะค่ะ
เบิ่ง แม่นจ้ะเพราะว่ามันสิอั่น
อืม
สิใส่ชุดบ่ซ้ำกันดูเพราะว่าคันมันราคาถูกเด็กน้อยเฮาก็สามารถเปลี่ยนได้ดูคือกัน ป้าก็สิเฮ็ดชุดละบ่แพงดอกประมาณ ชุดนี้ก็สิตกประมาณชุดละสี่ร้อยเนาะ ประมาณสามสี่ร้อย ป้าก็นั่งเฮ็ดแต่หุ่นอยู่นี่ล่ะค่ะ เล่นนำหุ่นไป เพราะว่า มันก็ หางเครื่องเฮาก็โตบ่ใหญ่ปานใด ผู้โตใหญ่ก็โตใหญ่อยู่นั่นล่ะว่าเนาะ
อืม
<laughs> จ้ะเฮาสิใส่ส่วนมากสิใส่แถบแบบนี้จ้ะ แถบต้น ป้ารุณสิใส่แถบแต่ง ประมาณนี้ แล้วก็ตัวเสื้อเนี่ย ตัวเสื้อป้ารุณสิใส่เป็น เขาเอิ้นหยังล่ะ อันนี้สิเอิ้นเป็นตุ้งติ้ง ตุ้งติ้งประดับสิมีหลายสีค่ะ เพราะว่าอันนี้เพิ่นเน้น สิส่วนมากสิเป็นแบบสำเร็จมาแล้ว สิสำเร็จมาแล้ว มันมันบ่ได้ห้อยคือสมัยเก่าหั่นนะค่ะ
แต่กี้ได้ห้อยเอาบ่
แม่นจ้ะตะกี้สิใส่ลูกปัดห้อยเอา อันนี้เพิ่นก็ ส่วนมากป้ารุณก็สิ เย็บมือค่ะ เพื่อความทนของชุดคือกัน เพราะว่าเด็กน้อยเฮาลางคนก็เต้นแรงเนาะ
ค่ะ
เต้นแรงเฮาก็สิ เย็บมือเอา สอยมือเอาค่ะ เพราะว่า ด้านนี้เนาะจ้ะ ป้าก็สิกัดระยะมาให้มันพอดี เอา
เอ้า เข็มบ่อั่น ขอดก้น
บ่ขอดก้นบ่ขอด ได้เนาะจ้ะเนาะ ได้ป้ารุณป้ารุณลืมขอดไว้
เป็นงานที่ต้องใช้สมาธิเนาะค่ะป้ารุณ
ป้ารุณก็สิอาเฮ็ดอยู่ผู้เดียวนี่แหล้ว
ยืนเฮ็ดเอาบ่
ยืนเฮ็ดเอาก็ถนัดดีคือกัน เพราะว่าก็เฮ็ดเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมมาทางพี้จั่งสิเห็น
เบาสมองไปนำ แต่ว่าก็พลิ้วดีเด้อล่ะจ้ะ
อืมงามค่ะงาม
เวลาเด็กน้อยเต้นใส่
เจ๊อ้วนสิมาสั่ง
เจ๊อ้วนสิมาสั่งมาใส่ ตำบักหุ่ง
ใส่ <laughs> ใส่ตำบักหุ่ง
เจ๊เจ๊อ้วนว่าสิมาใส่ไปตำบักหุ่งให้ เอฟ ซีเบิ่ง
ให้ เอฟ ซีเบิ่ง
จ้ะ อันนี้เราก็สิซอยไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่า สายเสื้อเรามันจะยืด ยืดออกไปนำเรื่อยๆคันเราเฮ็ดแบบว่าให้มันนิ่งแล้วนี่
อา
มันสิบ่สามารถขยับเขยื้อนได้นะ เราก็ต้อง ยืดไปนำแล้วก็ สอยไปนำล่ะจ้า เวลาเราใส่แล้วมันก็บัง
อั่นจั่ง
สายเสื้อ
บังสายไว้เนาะ
ยกทรงเรา
เบิ่งไกลไกลก็บ่คือเสื้อในเดะล่ะจ้ะ บ่คือยกทรงก็เป็นชุดงามเลยค่ะ ถูกไฟแฮ่งสิงามเนาะ
เพราะว่า ป้ารุณก็สิ ปีนี้จบแล้วล่ะเนาะ โควิดก็มาใกล้เข้าเรื่อยๆ มื้อนี้เจ๊อ้วนมา เป็นมือกลองให้
<laughs>
มื้อนี้ทีมงานเราก็จักไปไสเนาะ เงียบเงียบ
อั่น โควิดตั่วค่ะ
ก็บ่อยาก
โควิดก็อยู่ไผอยู่มัน
<laughs>
โควิดมาใกล้แรงค่ะ
ก็พยายามแต่ละคนก็พยายามป้องกัน เจ้าของนำนั่นล่ะค่ะเพราะว่ามันก็
ค่ะ
อยากรับผิดชอบต่อสังคมนำเนาะเราก็พยายามบ่เดินทางบ่หยังไปไส
ค่ะ
เพราะว่า ฟังทางมากรุงเทพนี่มีผู้มาบ่บ้านเฮาบ่มีเด้เนาะ
บ่บ่ บ้านเราบ่มีคนมาดอก
บ้านเฮาบ่มีผู้มาจากกรุงเทพเลย ก็ดีอยู่จ้า ก็ช่วยกันประหยัดไปนำ ประหยัดการเดินทาง <laughs>
<laughs>
เพราะว่า มื้อนี้น้องนาริตะ ทีมงานป้าป้านี่ก็บ่ได้ไปเอาแล้วแม่เพิ่นบ่ได้ไปลำเนาะมีเวลาเลี้ยงลูกอยู่บ้าน
ค่ะ แม่เพิ่นงานยกเลิก
แต่ว่าคันคิดฮอดมาก็สิพากันลอยออกไปจอบเบิ่งอยู่ดอกค่ะ
อืม ก็เที่ยวไปเบิ่งเอาเนาะ
แม่นเพราะว่าเฮาก็เฮาก็คลุกคลีอยู่กับน้องพากันคลุกคลีอยู่กับน้องนี่ก็ว่ามัน นี่ล่ะก็คิดฮอดอยู่เด้ <laughs> นี่ล่ะจ้ะคันเฮาใส่สายขึ้นแล้วก็สิเป็นประมาณนี้จ้ะ งามอยู่เด้ แต่ว่า ป้ารุ่นลองใส่บ่ได้ดอก นี่จ้ะเพราะว่าเพิ่นเป็นสไตล์แบบเก่าเนาะจ้ะ เพิ่นมีแบบเก่าอยู่แล้วเพิ่นตัดเพิ่ม เพิ่นให้ใส่ พ้อยบ่เพิ่นเอิ้นพ้อยบ่ <laughs> คิดตันสี
เป็นคริสตัลสี
จ้ะ คิดตันสีแม่นบ่
เอากาว
ป้าสิ ส่วนมากป้าสิเป็นงานกาวหลายกว่าน่ะจ้ะ กาวแต่ว่าป้าก็ใส่กาวแบบว่า เพิ่นเอิ้นกาวหยังล่ะกาวจิวเวลรี่ กาวติดผ้าโดยเฉพาะนะจ๊ะ เฮาก็สิ นี่ล่ะจ้ะติดไปเลยค่ะมักหม้องใดสวยงามขึ้นมา สิเป็นประมาณนี้ค่ะ หยิบใส่หลายๆจึงติดได้โดน เพราะว่าตัวตัวสายตุงติ่งนี่ป้ารุ่นก็หยิบไว้แล้วเนาะ เพราะว่าอันนี้แค่ติดแต่คิดตันซื่อกะระยะให้มันเท่ากันล่ะจ้ะ แต่ว่าชุดหางเครื่องนี่ก็สิเฮ็ดบ่ยากเท่าของของหมอลำปานใดค่ะ
เพราะว่ามันบ่ได้ละเอียดปานใดเนาะ
แม่น เพราะว่าคันของของหมอลำนี่ ก็สิเฮ็ดออกมาแบบว่าสิเนียบกว่านี้นะจ้ะ แต่ว่ากาวตัวนี้จะติดทนกว่าค่ะ ทนกว่าแบบกาวกาวแท่งเนาะกาวหลอด
กาวปืนบ่หนึ่งที่ที่เป็นปืนเสียบปลั๊กนั่น
แม่นกาวปืนนั่นติ แม่น เพราะว่าตัวนี้สิ ติดได้ทนกว่าแต่ว่าก็กลิ่นก็สิแรงกว่า
เมาพู้นเดะ
คิ้วคิ้วจักหน่อยค่ะ แต่ว่าคันคันเพิ่นได้แห้งมาเพิ่นสิติดทนแรง สิบ่ค่อยออกเลย จ้าป้าก็สิค่อยเรียง ระดับมันจั่งซี้ล่ะจ้า เดี๋ยวเด้อไปเอากระโปรงมาใส่ก่อน เอาทางนี้คือป้าคือได้หลายกว่าทางพู้นบัด
ว่าสิว่าอยู่
<laughs> ทางหนึ่งก็ได้หลายทางหนึ่งก็ได้หน่อยติ
เออโอเคอยู่โอเคอยู่
เดี๋ยวป้ารุณไปเอากระโปรงมาใส่ให้เบิ่งแป๊บนึงจ้า เป็นจั่งใดกระโปรงนะ
อืม
ไหนหกบ่ บ่หก
พอดี แต่ว่าตุ้งติ้งมัน อั่น เฮ็ดลงดีดี นี่ค่ะ ชุดเพิ่น งาม
นี่ล่ะจ้ากระโปรงสิ กระโปรงก็สิออกสไตล์เดียวกันกับเสื้อจ้ะ เพราะว่า เนาะ มันสิเป็นจั่งใดเห็นเห็น เห็นเป็นเอวเป็นเอิกบ่
นั่น สายแอวเบิ่ง
อืมสิเป็นประมาณนี้จ้ะ
ค่ะ นี่ถ้าขึ้นเวทีก็จะประมาณนี้ค่ะ
เพราะว่าเวลาเราใส่เราจะใส่ต่ำนิดนึงเนาะ
ค่ะ โชว์เอวเนาะ
มันก็จะโชว์เอวเพราะว่านี่ จ้ะ ทางด้านหลังก็สิเป็น วิแวบ
เป็นโบว์
กับบ่โป้จ้าบ่โป้ ข้างค่ะ มันก็สิเข้าชุดกัน แต่ว่าส่วนมากแล้วเนาะหางเครื่องเฮาเวลาใส่ขึ้นไป บ่โดนแป๊บนึงมันก็สิถอดออกแล้วก็ จ้ะ สวยงามค่ะ
อืม
<laughs> ใครสนใจอยากสั่งป้ารุณเด้อ
แล้ว แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะนี่
จ้านี่คือแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า
เจ๊อ้วนล่ะสิสั่งผู้หนึ่งค่ะ
สิประมาณนี้ ค่ะป้ารุณก็แล้วแล้วค่ะ ยังไงก็ฝาก ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้ารุณนำได้เด้อจ้า เพื่อเป็น กำลังใจให้ป้ารุณเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะคลิปนี้ป้าแล้วๆก็เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนเนาะจ้าสวัสดีค่ะ